Samsung Galaxy Z Flip หก versus Samsung Galaxy Z Fold หก เทียบสเปคให้ดูกันไปเลย สอง รุ่นนี้เลือกรุ่นไหนดี มาดูที่อย่างแรกกันเลยนะคะ Samsung Galaxy Z Flip หก เนี่ยมีความโดดเด่นในเรื่องของการพกพาสะดวก มีน้ำหนักเบานะคะ เพียง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด กรัม เหมาะสำหรับใครที่ชอบสายเซลฟี่เล่นโซเชียลมีเดีย ส่วน Galaxy Z Fold หก มีจุดเด่นตรงที่หน้าจอขนาดใหญ่สามารถทำงาน Multitasking ได้หลายแอป และจอขนาดใหญ่ถึง เจ็ดจุดหก นิ้วทำให้การเล่นเกมดูหนังสามารถทำได้ดีกว่า Samsung Galaxy Z Flip หก ค่ะ สรุปสั้นๆนะคะสำหรับใครที่จะเลือกซื้อ สอง รุ่นนี้นะคะ จุดเด่นของ Z Flip หก เนี่ยเหมาะกับคนที่ต้องการสมาร์ทโฟนขนาดกระทัดรัด พกพาสะดวกใช้งานง่าย เหมาะกับโซเชียลมีเดีย ถ่ายเซลฟี่ ส่วน Galaxy Z Fold หก นะคะ เหมาะกับคนที่ต้องการสมาร์ทโฟนที่มีหน้าจอใหญ่เหมาะกับการทำงานเล่นเกมและดูหนัง สุดท้ายนะคะก็ต้องดูนะคะว่าเราใช้งานแบบไหนงบอยู่ที่เท่าไหร่ เพราะ สอง รุ่นนี้ราคาต่างกันมากเลยค่ะ แต่ไม่ว่าใครจะเลือกรุ่นไหนนะคะ Salmon Phone เนี่ยมีให้เปิดผ่อนทั้ง สอง รุ่นเลย เพราะว่า สอง รุ่นนี้เนี่ยถือเป็นสมาร์ทโฟนจอพับรุ่นใหม่ที่น่าสนใจมากๆ เนื่องจากมีฟีเจอร์ใหม่ๆจาก Galaxy เอ ไอ มาให้แบบครบครันสุดๆ ซึ่งจะสามารถช่วยสร้างคอนเทนต์แล้วก็ทำงานได้ดีกว่าเดิมแน่นอน ใครสนใจจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ทักแชทสอบถามเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ตอนนี้มีโปรปังๆ เปิดผ่อน หนึ่งร้อย รับส่วนลดไปเลย แปดร้อย บาท พร้อมสิทธิ์ลุ้นรับ iPhone สิบเอ็ด ฟรีด้วยนะ สนใจจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ทักแชทมาได้เลย ผ่อนง่ายได้เครื่องไว ไม่ต้องใช้บัตรเครดิต Salmon Phone